สวัสดีครับ EP นี้เรามาในงาน ดอกไม้งามของจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้จะมีงานโอท็อปกับมีงานดอกไม้งามนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ เลยนะครับ นี่ครับ มี สี่แยกนะไม่รู้เราจะไปงานไหนก่อนนะครับ เอาละครับเราเข้าไปชมในงานเลยนะครับ ตามชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานสินค้าโอท็อปจังหวัดเชียงรายนะคะ
อันนี้เราจะไปโซนถนนคนเดินนะครับนี่ครับ อันนี้โซนถนนคนเดินเราไปหาซื้อ กับข้าวนะครับนี่ มีกับข้าวอะไรให้กิน ก่อนเราจะเข้าไปในงานใน ดอกไม้งามนะครับ เราต้องมาหาซื้ออะไรกินรองท้องก่อนนะครับ ชมดูว่ามีอะไรให้กินบ้างครับ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ ไหนครับ ของกินเยอะ แยะ ไปดูข้างในครับ ดูข้างในครับ อย่างไกลครับของขาย เพียบเลยนะครับ เราจะเดินสุดไหมเนี่ย จะเดินสุดไหม ดูน้องสกายวิ่งไปแล้ว น้องสกายวิ่งไปแล้วนะฮะ น้องสกายรู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับได้มาเที่ยว ในนี้โซนถนนคนเดินครับยังไม่ถึงงานดอกไม้งามนะครับเนี่ย ไกลมากของกินก็เพียบเลยครับ นี่นะครับ คนก็เพียบเลยนะครับ คนก็เยอะนะครับ ของกินก็เยอะนะครับอันนี้อะไรเนี่ย นี่เป็นโซนขนมหวานนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่เราจะมากินมะม่วงครับ มะม่วงน่ากินไหมครับมะม่วง น่ากินมากเลยครับ ดูแม่ค้า ผสมใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ มะม่วงนะครับ
ก็ซื้อตามนี่เหมือนกัน
เอ้ยน่ากินมาก มะม่วง นะครับ ครับ ไปโซนมะม่วงแล้วแม่ค้าก็เปรี้ยวเหมือนมะม่วงเลยครับ แล้วเราไปดูโซนอื่นอีกต่อๆกันนะครับ นี่เราจะเดินสุดหรือเปล่าครับ ไกลมากของขายเพียบเลยนะครับ มีหลายเลยแม่ กินไหม ข้าวแตนไง นี่ไงแตนแม่ ไม่กินเหรอ โอ้ย ของเพียบเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น โซนพวกเสื้อผ้านะครับนี่ โซนของกินก็น่าจะหมดแล้ว นี่น่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือเปล่า เรามาถึงโซนนี้แล้วครับ ของกินแล้วนะครับ นี่ไข่ปลาหมึกล้วนๆเลยนะครับนี่ครับ ไข่ปลาหมึกล้วนๆเลยนะครับ
ไม่ผสมแป้งจ้า
นี่ครับ เป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับนี่ครับไข่ปลาหมึก
จ้าด้านหลัง
ร้านก็จะเป็นโซน มีหอยนางรมด้วยครับ
หอยตลับเต็มนะคะไม่กันคือนะจ๊ะ
หอยนางรมแล้วก็ยำปลาดุกฟูครับ ยำปลาดุกฟูก็น่ากินนะครับ
เน้นปลาดุกนะคะไม่เน้นแป้ง
ฮะ นี่นะครับ หอยนางรมก็ควันขโมงเลยนะนี่เนี่ย เนี่ยชุดกี่บาท
ชุดละ100 บาทอันนี้60 บาท
ครับ
จ้าสนใจสั่งทานได้นะจ้าเดี๋ยวตักร้อนๆให้เลยจ้า
นี่ก็น่าจะเป็นสุดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เราก็มาอยู่ในงานอะไรไม่รู้ งานสินค้าโอท็อปหรือเปล่า เนี่ยครับ งานมันใหญ่ครับ นี่เลยครับ ก็มีบ้านมีอะไรเขาจัดทุกปีนะครับนี่ เลยครับ แล้วซุ้มเข้าไปซุ้มในงานอะไรไม่รู้ นี่งานสินค้าโอท็อปหรือเปล่า
ช่วงนี้นะขออนุญาตเชิญ ผู้อาวุโสชาวลีซูได้กล่าวสวดนำในการกินข้าวใหม่เทศกาลข้าวใหม่ชาติพันธุ์จังหวัดเชียงรายโดยเกล้าโดยกระหม่อมของพวกเรา
ดอกไม้เลยนะ
สมาคมวัฒนธรรม
ดอกไม้พลาสติก
จังหวัดเชียงรายที่เป็นแกนหลักของ17ชาติพันธุ์เราได้ร่วมกันในการจัดงานครั้งนี้ขอเชิญผู้อาวุโสนะชาวลีซูนะอยู่ที่ไหนครับมา
เรียนเชิญท่านผู้อาวุโสชาวลีซู
นี่ก็เป็น งาน สินค้าโอท็อปแล้วก็ ประกวดอะไรครับประกวด
แล้วเราก็จะเริ่มกินข้าวกันเลยนะครับโดยที่
อะไรไม่รู้ครับเขากำลังประกวด
อดีตสมชอดีตสวนะ
วัฒนธรรมอะไร
ก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นี่เลยครับ
ร่วมกัน
ค่ะขณะนี้เป็นพิธีกรรมอันสำคัญยิ่งของพี่น้องชาติพันธุ์ที่ถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมกันมาผู้อาวุโสจะได้ ทำพิธีเลยนะคะ
ก็เป็นสิริมงคลให้กับพวกเราทุกๆคนนะทั้งคนที่ อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่ทางบ้านนะครับ
งานใหญ่นะครับงานใหญ่ โซนเป็นโซนโซนหลายโซนนะครับ
ชาติพันธุ์จังหวัดเชียงรายทำไม
เดี๋ยวเราถ่ายโดยรวมเลยนะครับ
ชาติพันธุ์จังหวัดเชียงราย
แล้วเป็นงานอะไร
ว่าเลยเราเลยเรา
นี่ก็จะเป็นของ เผ่าต่างๆครับ ที่เป็นของจังหวัด เชียงรายนะครับ
มาเฮอ และสินตามาเดาโล ดาวโลเตตามา กดว่า อาปาเชียงโกที่ดาวโลที่ดาวโม ดาวมันก็ยานี่มีกูเนี่ยดาวดาวกูเนี่ยที่โกที่โกตัวดาเจ ทีนี้ที่ตัวเนี่ยนั่นเนี่ย ตัวตัวเจตัวเลยดาวโบโบเจตัวเลยดาวโบโบมามาจา
ตามชมเรื่อยๆครับ
แดงหอมแดง
อันนี้ของชาติพันธุ์ไทยหยานะ
ค่ะไทยหยาก็จะออกในแนว เป็นดองเหมือนค่ะคล้ายๆไทย จีนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ
โอเคครับผม มาฝั่งนี้อันนี้ของพี่น้องชาติพันธุ์อะไรครับ
กระเป๋า อันนี้อะไรเอ่ยไม่ทันคนทานแล้ว
เอาน้ำพริกของพี่น้องลีซู
อันนี้นี่ของดีอยู่นี่ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์
อ่า อันนี้ข้าวทิพย์ใช่ไหมครับ
นี่ข้าวทิพย์
อันนี้นี่เป็นยำอะไรครับลูก
ใครกินข้าวทิพย์นะเป็นมงคลมากนะข้าวทิพย์เนี่ย
เป็นยำวุ้นเส้นแบบพี่น้องลีซู
นี่ของดีของดี
ครับผม
ข้าวทิพย์ เอาไก่ไก่อุดมสมบูรณ์กินไก่
ตรงนี้ จะเป็นไก่ กินไก่และไข่
ไม่รู้
ขออนุญาตไข่หนึ่ง โอ้โหพิเศษจริงๆ
วันนี้เราจะมีอาหารของเราเต็มโต๊ะ
คือตอนนี้ผมติดมือไม่รู้
เติมพลังก่อนเข้างานดอกไม้งามนะครับ
ตักก่อน
กินแบบลูกตุ้งลูกตุ้งหน่อยวันนี้
แหมอะไรก็เป็นมงคลหมดเลยเนี่ย
เนี่ยครับ
เหนื่อยเลย
ก่อนเข้างานนะครับ เติมพลังก่อนครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปงานนะครับ
อาหารชาติพันธุ์
เดี๋ยวค่อยตามไปชมกันที่งานดอกไม้งามนะครับ
เยอะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ใจเย็นๆนะคะ
เติมพลังก่อนครับ ไปครับ